หนังสือโรม บทตี้ 4 ถ้าเจ้นนั้น เฮาจะว่าอับราฮัม ป้ออุ๊ยแม่หม่อนของเฮาได้ประโยชน์อะหยังต๋ามเนื้อหนังเล่า ย้อนว่าถ้าอับราฮัมเป๋นผู้ชอบธรรมโดยก๋านเยียะ ต้านก็มีตางตี้จะอวดได้ แต่บ่ใจ้จ๋ำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ด้วยว่าพระคัมภีร์ว่าจาใด ก็ว่า อับราฮัมได้เจื้อพระเจ้า และพระองค์ทรงนับว่าเป๋นความชอบธรรมแก่ต้าน จาอั้นคนตี้อาศัยก๋านเยียะก็บ่ถือว่าบำเหน็จตี้ได้นั้นเป๋นเพราะพระคุณ แต่ถือว่าบำเหน็จนั้นเป๋นก้าแฮงของคนงานตี้ได้เยียะ ส่วนคนตี้บ่ได้อาศัยก๋านเยียะ แต่ได้เจื้อในพระองค์ผู้ทรงโปรดหื้อคนอธรรมเป๋นคนชอบธรรมได้ ความเจื้อของคนนั้นต้องนับว่าเป๋นความชอบธรรม ดังตี้ดาวิดได้กล่าวเถิงความสุขของคนตี้พระเจ้าได้ทรงโปรดหื้อเป๋นคนชอบธรรม โดยบ่ได้อาศัยก๋านเยียะของตั๋วเก่าว่า คนตังหลายซึ่งพระเจ้าทรงโปรดยกความจั่วจ๊าของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาก็เป๋นสุข บุคคลตี้พระองค์พระผู้เป๋นเจ้าบ่ได้ถือโต้ษบาปของเขาก็เป๋นสุข ถ้าเจ้นนั้นความสุขมีแก่คนตี้เข้าสุนัตหมู่เดียวกา หรือว่ามีแก่คนตี้บ่ได้เข้าสุนัตตวย ย้อนว่าเฮากล่าวว่า ย้อนว่าความเจื้อนั้นเองทรงถือว่าอับราฮัมเป๋นคนชอบธรรม แต่พระเจ้าทรงถือจาใด เมื่อต้านเข้าสุนัตแล้วกา หรือเมื่อยังบ่เข้าสุนัต บ่ใจ้ เมื่อต้านเข้าสุนัตแล้ว แต่ต้านยังบ่ได้เข้าสุนัต และต้านได้เข้าสุนัตเป๋นเครื่องหมายสำคัญ เป๋นต๋าแห่งความชอบธรรม ซึ่งเกิดขึ้นโดยความเจื้อตี้ต้านมีอยู่เมื่อต้านยังบ่ได้เข้าสุนัต เพื่อต้านจะได้เป๋นบิดาของคนทั้งปวงตี้เจื้อ ทั้งตี้เมื่อเขายังบ่ได้เข้าสุนัต เพื่อจะถือว่าเป๋นผู้ชอบธรรมตวย และเพื่อต้านจะเป๋นป้อของคนเหล่านั้นตี้เข้าสุนัต ตี้บ่ได้เป๋นเพียงแต่เข้าสุนัตเต้าอั้น แต่มีความเจื้อต๋ามแบบของอับราฮัม ป้อของเฮาตังหลาย ซึ่งต้านมีอยู่เมื่อต้านยังบ่ได้เข้าสุนัต ย้อนว่าพระสัญญาตี้ประทานแก่อับราฮัมและผู้สืบเจื๊อสายของต้าน ตี้ว่าจะได้ทั้งพิภพเป๋นมรดกนั้น บ่ได้มีมาโดยพระราชบัญญัติ แต่มีมาโดยความชอบธรรมตี้เกิดจากความเจื้อ ย้อนว่าถ้าเขาเหล่านั้นตี้ถือต๋ามพระราชบัญญัติจะเป๋นทายาท ความเจื้อก็บ่มีประโยชน์อะหยัง และพระสัญญาก็เป๋นอันไร้ประโยชน์ ย้อนว่าพระราชบัญญัตินั้นเยียะหื้อทรงพระพิโรธ แต่ตี้ใดบ่มีพระราชบัญญัติ ตี้นั่นก็บ่มีก๋านละเมิดพระราชบัญญัติ ด้วยเหตุนี้เอง ก๋านตี้ได้ฮับมรดกนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเจื้อ เพื่อจะได้เป๋นต๋ามพระคุณ เพื่อพระสัญญานั้นจะเป๋นตี้แน่ใจ๋แก่ผู้สืบเจื๊อสายของต้านกู้คน บ่ใจ้แก่ผู้สืบเจื๊อสายตี้ถือพระราชบัญญัติพวกเดียว แต่แก่คนตี้มีความเจื้อเจ้นเดียวกั๋นกับอับราฮัมผู้เป๋นป้อของเฮากู้คน ต๋ามตี้มีเขียนไว้แล้วว่า เฮาได้หื้อเจ้าเป๋นป้อของประชาชาตินักขนาด ต่อพระพักตร์ของพระองค์ตี้ต้านเจื้อ คือพระเจ้าผู้ทรงหื้อคนตี้ต๋ายแล้วฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา และทรงฮ้องสิ่งของตี้ยังบ่ได้เป๋นหื้อเป๋นขึ้น ฝ่ายอับราฮัมนั้น เมื่อบ่มีหวังตี้จะเป๋นตี้น่าไว้วางใจ๋ ก็ยังได้เจื้อใจ๋ มีความหวังว่าจะเป๋นป้อของประชาชาตินักขนาด ต๋ามกำตี้ได้อู้ไว้แล้วว่า เจื๊อสายของเจ้าจะเป๋นเจ้นนั้น และความเจื้อของต้านบ่ได้หย่อนถอยลง แม้อายุของต้านได้ประมาณ 100 ปี๋แล้ว ต้านก็บ่ได้กึ๊ดว่าร่างก๋ายของต้านเปรียบเหมือนต๋ายแล้ว และได้กึ๊ดว่าครรภ์ของนางซาราห์เป๋นหมัน ต้านบ่ได้หวั่นไหวแคลงใจ๋ในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ต้านมีความเจื้อมั่นมั่นคงยิ่งขึ้น จึงถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ต้านเจื้อมั่นว่าพระองค์ทรงฤทธิ์สามารถเยียะหื้อสำเร็จได้ต๋ามตี้พระองค์ตรัสสัญญาไว้ ด้วยเหตุนี้เอง พระเจ้าทรงถือว่าความเจื้อของต้านเป๋นความชอบธรรมแก่ต้าน แต่กำว่าทรงนับว่าเป๋นความชอบธรรมแก่ต้านนั้น บ่ได้เขียนไว้สำหรับต้านแต่ผู้เดียว แต่สำหรับหมู่เฮาตวย จะทรงถือว่าเฮาเป๋นคนชอบธรรม คือเฮาตี้เจื้อวางใจ๋ในพระองค์ ผู้ทรงหื้อพระเยซูองค์พระผู้เป๋นเจ้าของเฮาฟื้นขึ้นจากความต๋าย คือพระองค์ผู้ทรงถูกมอบไว้ย้อนก๋านละเมิดของเฮา และได้ทรงฟื้นขึ้นจากความต๋ายเปื้อหื้อเฮาเป๋นคนชอบธรรม